โอ้ หมุนแอะแอะ โอ้ย
คอนเทนต์
บ่แม่นคอนเทนต์เด้อหมุนอีหลี
สบายดี
สวัสดีครับ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัย
มินตราสาวลาวรักต่างวัย เป็นหยังคือมานั่งอยู่นี่ฮะ
โอ้ยนายเมียเฮอ นี่มึงพี่น้องเฮอหลังคาเฮ็ดหลังคาแล้วปะเฮาไปนั่งกินอยู่หลังคาเอ้าโอ้แล้วก็ฮะ เงยหน้ากล้องขึ้นอีกนิดนึงก่อน โอ้ยมานั่งเอาตังหน่อยมา
มองอยู่
โอ้ หมุนแอะแอะ โอ้ย บ่แม่นคอนเทนต์เด้อหมุนอีหลีเดี๋ยวหาแนวใหม่มากัน โอ้ย นาย
คนน้ำหนักหลายโพดมึงตั้ง <laughs> เอาตั้งสูงเอาตั้งมาหยังมานั่งมานี่
เดี๋ยว
ฮะ
เอานี่ล่ะกะละมังนี่แตกอีกซะละนี่
โอ้ยนั่งบ่ได้กะละมัง
เอาหาไปสิหาเจ้าเปิด
<laughs> ว่าแล้วคนอ้วนเนาะ คนอ้วนมันรับน้ำหนักบ่ได้
กะละพอดี อันนั้นมันเอามาโดน มันคือมาโดนแล้ว
<laughs>
นี่เด้ แตกอีกซะเลย
แตกแน่นอน
โอ้ยบ่เหลือนี่
แน่นอนเลยนะแตก
โอ้แข็งอยู่เด่น
<laughs> อย่าเฮ็ดข่อยพักอย่าเฮ็ดผักข่อยหักเบิดเด้ เจ้าอ่ะ <laughs> เอาตั้งสูงมานั่งโลด เออเอาเหล็กตัวนั่นแหละ เอามาห้องใส่ บอกแล้วบอกให้ว่าให้ลดน้ำหนัก
โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่ตัวนี้บ่หักแท้นอกจากมันสิแตกเลย
ผักข่อยเกือบหักหมด <laughs> หงายลงหงายลง <laughs> โอ้
โอ้ พี่น้องเด้ มันก็ต่ำเกินตั้งโพด เอาได้แล้ว
อย่าเฮ็ดผักข่อยหักเด้
ห่วงผักติบ่ได้ห่วงคนเดียวนี่
ห่วงทั้งผักห่วงทั้งคนแหละ <laughs>
นี่หยังแน่นี่
เจ้าเท่นั่น
อันนี้แกงมี ซื้อ ลาบ
เอา
ลาบปลา ลาบปลากับ หมักกันซุป เห็ด
ซุป
อันนี้ก็แกงหมูว่าซั่น
เห็ด อาหาร60 บาทมื้อนี้
อาหารซื้อแท้ๆ เจ้าสิได้ลุกอีหลีแหละ
ลุกไปไส
บ่ทัน
ลุกไปไส
เอาผักมาใส่จะข่อยนั่งแล้วข่อยลุกยาก ลุกบ่ยากดอกแต่ว่าข่อยนั่งยาก
เอาผักหยังบ่ต้องล้างเลยเนาะ
นี่แถวนี้ล่ะเอาผักไอ้
มื้อเช้ารดน้ำแล้วบ่ต้องล้างดอก
โอ้ยบ่ต้องนั่ง หมาแมวบ่ได้เข้าเลยล่ะหมาบ่ได้เข้าแต่ว่าแมวเข้าอยู่ เอาผักนี่แล้วก็ผัก อันนี้ เออผักแพรว ผักแพรวแล้วก็ เออนั่นแหละ
อืมเอาหยังอีก
เออเอาผักนั่นเด้ต้นนั้น
เอาบรรยากาศอีหลี
เอาวางใส่
ผักสดๆ
เออ เออนั่นล่ะวางหั่นล่ะ
ของข้อยก็สิหักแล้วนี่ ต้องเอาขาจั่งไว้
สิได้แนวที่ซื้ออันดับต่อไปก็คือซื้อตังนี่ล่ะ มันเบิดอายุ
<laughs>
มัน หลายปีแล้ว
อีแม่ก็ยังเอามาสอนมานั่งตอนนั้น
มันหลายปี
อืม
ทุกอย่างมีอายุของเขานะ หมดอายุก็ซื้อตัวใหม่
หงายลงหงายลงหงายลงบานผักยุบ
<laughs> อันนี้ ผักอุ่น ซุปเห็ดกระด้าง
มื้อนี้เรามานั่งกินอยู่ <laughs> หม้องสวนผัก
มันสอันเฮ็ดมุงหลังคา ถามว่าตอนนี้มันแดดที่เฮานั่งอยู่นี่ คือที่จริงมันแดดมันส่องลงมาแล้วล่ะแต่ว่าตอนนี้เฮาอยู่ในหลังคา อยู่ในที่มันเป็นหลังคามันก็บ่ฮ้อน อันนี้เนาะเพราะว่าแดดมันบ่เต็มร้อยนะ
อืม
มันมี หลังคามาสอบๆไว้
ลาบปลาก็แซ่บ
เนี่ยมักกินเขาจั่งซี้สิได้สั่ง โต๊ะนะครับ โต๊ะปิกนิก <laughs>
บ่มักกินหม้องดี มักหม้องกินยากยาก เนาะ เอ้า
ฮัลโหล
ฮัลโหล
อันได้มาบุญบ่นี่
มื้ออื่นบ่
กินมื้อแลง
โอ้ กินมื้อแลง
มื้อบุญมื้ออื่น
อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค เดี๋ยวมีเพลงเขาเจ้าแล้ว เดี๋ยวสิไป หยังก่อนนะ
<laughs> บ่ ถ้ามาสิได้ไปซื้อเนื้อซั่นดอก
โอ้ย อยากกินไรเนื้อ
กินเนื้อสิกินหยัง กิน กินเนื้อนั่นก็
กินแต่ข้าวปุ้นก็พอ กินแต่ข้าวปุ้นก็พอ หรือเอาจักหน่อยก็ได้ <laughs> ไปอยู่ ไปอยู่ ไปกินข้าวแลงพุ้นเด้อ
ฮะ
ไปกินข้าวแลงพุ้น
เออ เออ
เอา สามว่าหยังก่อนนะ อ่ะ ฟังแล้ว น้องสาวโทรมาชวนไปกินบุญบ่ บุญวันที่ 12 12 มีนา
มื้ออื่น
ตั้งแต่มื้อบุญขอดสิมนะครับ ตั้งแต่มื้อปิดทองฝังลูกนิมิตน่ะ เพิ่นจะกำหนดมื้อปีนั้นนะครับ ปีที่ผมไปเฮ็ดโรงทาน วันที่ 12 มีนา เพิ่นก็เลยลงมติกันว่า เอาจั่งซี้ดีบ่ พี่น้องลูกหลาน ว่าซั่นเด้ ตามตาเฮามาคบๆ กันมาสู่คู่สู่คน ที่มาบุญมางานจั่งซี้ เฮาลงมติกันว่า เฮา บุญประจำปีหรือบุญผะเหวดของเฮาเนี่ย ขอให้เอาเป็นยึดถือว่าเป็นมื้อวันที่ 12 มีนาทุกปีดีบ่ ว่าซั่น เพราะเฮาสิบ่ได้ คำว่า สิบ่ได้ถามว่า เอ้า ปีนี้บุญมื้อใดจั่งซี้นะ ดีบ่เจ้าว่า
ดี
เหมือนกับว่าวันที่ 13 เมษาต้องเป็นวันสงกรานต์จั่งซี้นะ อันนี้วันที่ 12 เมษาต้องเป็นบุญบ้านตาดจั่งซี้นะ
ดี
โอ้ย สิไปแต่เว็น สิไปเบิ่งเพิ่นแห่ผะเหวด สิเฝ้ามิกเพลงให้เขาเจ้านะครับ
กินข้าวแล้ว แล้วฟ้าวไปมิกเด้อนะ
แม่นแล้ว คิดพ้อแล้ว เจ้าเคยเห็นเขาเจ้าแห่ผะเหวดบ่
บ่
นั่นล่ะประสบการณ์ใหม่เจ้าบัดเนี่ย แห่ผะเหวดม่วนเด้ แต่ว่าเขาเจ้าสิเปิดเพลงแหม เปิดเพลงแห่ คันบ่เปิดเพลงร้องสิไคอยู่ ถ้าเปิดตั้งแต่พิณแต่แคน ย่อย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  เพราะว่ามันสิได้ถ่ายคลิปได้สบายใจ
แซ่บกับข้าวมื้อนี้ กินบ่เว้าเลยกินอย่างเดียว
บรรยากาศคักหลายพี่น้อง กับเขาบ่ได้เฮ็ดหุงแต่ข้าวไว้
รอบหน้าต้องซื้อโต๊ะตั้งแล้วล่ะ
เนาะข้อยสิสั่งครับ <coughs> สั่ง เอา
บ่ต้องเอาโต๊ะใหญ่เด้อ
เอาตัวซ้ำธรรมดานี่แหละ
แม่น
ซ้ำตัวนั่งสี่คน นั่งสี่คนและนั่งสองคนนี่แหละ
อืม
นั่งสี่พอดี
แม่น
มันมีโต๊ะสี่คนโต๊ะหกคน
เอาสี่พอดี
โต๊ะสี่คนพอดีพองาม
เอาใหญ่หลายก็บ่มีไผมานั่งกินนำเราดอก <laughs>
เฮาก็ เอา เพราะว่าตัวนี้มันม้วนๆพับได้
อืม เอาสี่พอดีล่ะ
เฮาเอาไปนำรถเฮาก็ได้
แม่นเอาสี่พอดี
มันก็บ่แพงเดะ
อืม
ทั้งเบิดนี่บ่พอพันประมาณพันนี่แหละ ถ้าสั่งนำ TikTok ก็ได้
อืม
ต้องค้นหาว่า ค้นหาช่วงที่เขาเจ้าจัดโปรแหม เขาเจ้าจัดโปรลดราคา มันก็ ถือว่าโอเคเลย ตอนนี้พ่อใหญ่สัมฤทธิ์บ้า TikTok ครับกำลังบ่แม่นบ้าดอก กำลัง ศึกษา
เบิ่ง TikTok
เบิ่ง TikTok เบิ่งเขาเจ้าไลฟ์สด พี่น้องว่าการไลฟ์สด TikTok หรือว่าการไลฟ์สดขายของหรือว่า ทำกิจกรรมหยังนี่คือนักร้องเขาเจ้าก็ไลฟ์สดร้องเพลง
อืม
ก็มี <coughs> เขาเจ้าก็ส่งกุหลาบส่งดาวส่งของขวัญส่งหยังให้อันนั้นก็เป็นเงินเนาะ
แม่น
แล้วก็รายได้จากของพ่อใหญ่มากว่าซั่นบ่ แม่นแม่นแม่นอันเดียวกันบ่ครับที่เขาเจ้าเฮ็ดเดี่ยวเฮ็ดหยังอะ รายได้จาก TikTok หรือรายได้จาก YouTube จังซี้มันก็ เพิ่มรายได้เห็นบ่เซฟกระทะห้างรายได้เป็นล้านนะครับเฮ็ดคลิป
อืม เฮ็ดคลิปซื่อๆก็ยังได้ฮอดเป็นล้าน บัดเรา มื้อละเหรียญยังบ่ได้ยากแล้ว
พี่น้อง ช่วยอุดหนุนกันเด้อ มันก็อยู่ที่พี่น้องเฮาเนี่ย
แม่น แม่น
ที่ผู้เพิ่นกำลังเบิ่งเฮาคันเพิ่นอีตนสงสาร
แม่น
เพิ่นช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตาม ช่วยคอมเมนต์ให้นะครับ การเฮ็ดคลิปเนี่ย ขาดบ่ได้ก็คือคอมเมนต์นะครับ
คอมเมนต์
ถ้าคอมเมนต์ขึ้นเข้ามาแต่ละคอมเมนต์ก็ มันก็สิซุม AI ของ นั่นเพิ่นก็สิ เข้าใจว่าเป็นคลิปยอดนิยมจังซี้นะเป็นผู้ที่มีความสนใจ แล้วเพิ่นก็สิเป็นคลิปแนะนำไปให้ผู้อื่น
ป้ามื้อนี้กินข้าวหลายแท้มื้อเนี่ยแซ่บนำอันอยู่หม้องที่หม้องใหม่มั้ง
ของใหม่เป็นจั่งซี้ติ
ของใหม่กินแซ่บ
หึของใหม่ ได้กินของใหม่แซ่บแม่นบ่
หม้องอยู่หม้องใหม่
สิไปลองของใหม่คือกันกันนะ
มื้อนี้ข้าวสองจานแล้วพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ยังบ่ทันเบิดเทื่อ
เว้าหลาย เว้าหลายกว่ากิน ลาบปลาก็แซ่บ ซุปเห็ดก็แซ่บ
แซ่บเบิด
เจ้านี่เพิ่นขยันเด้
แม่น
ขยันมากๆ เป็นคนที่ตามที่ข้อยซ่อมเบิ่งเนี่ย เป็นเจ้าที่สู้ชีวิตที่สุด อิ่มแล้วครับ
ถ่ายไปถ่ายมากล้องหยุดซ้ำ
กล้อง
หยุดยามใดบ่รู้
เครื่องนั้นมันฮ้อนมันตัดนะครับ
แต่
ว่าคนบ่ตัดไม่ยอมหยุด กินจนอิ่มหมดแล้วนะครับ อันเดียวเครื่องใหม่มา มาถ่ายต่อแล้วสิว่าเอาคลิปไปต่อกัน ความฮ้อนนะครับ ความฮ้อนอุณหภูมิมึงเด้อ สายแน่เด้ ตั้งแต่เฮาเฮ็ดอันนั้นก็แล้ว
10 โมง
10 โมงเนาะ 10 โมงอันนี้ก็
เกือบ 10 โมงเฮาแล้ว
อันนี้ก็เทื่ออาบน้ำอาบท่าแล้วไปซื้อกับข้าวนะครับ ซื้อกับข้าวถุงมากิน ก็มากินอิ่มเรียบร้อยนะครับ นี่ อยู่กับหลังคานี่เห็นบ่ เพิ่นอยากกินข้าวกับหลังคาว่าซั่น ใต้ฮ่ม มาลองเบิ่งว่า ลองเบิ่งว่าจั่งใดวะติ ถ้าเป็นผักมันสิโอเคบ่ คนอยู่ได้ส่ำนี้นะครับ ตอนนี้แดดเต็มที่เลยนะครับ
แม่น
เบิ่งแดดนี่เต็มที่เลย แต่ว่ามันก็อยู่ได้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในร่มของสแลนมุงหลังคา เอาสรุปคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน
เจอกันคลิปหน้า พบกันคลิปใหม่เนาะ มื้อนี้ก็คงลาไปก่อน
ครับ วันนี้ทำเวียดกับมินตรา สวัสดีครับ
สบายดี